สวัสดีครับ ดูดีการ์เด้นโฮมนะครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หายหน้าหายตากันไปนานพอสมควรนะครับ เนื่องจากหยุดปีใหม่ แล้วก็วันนี้นะครับได้มาดำเนินการนะครับที่พื้นที่ถนนราษฎรอุทิศนะครับหนองจอกมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับ พื้นที่ 250 ตารางวานะครับ เป็นพื้นที่ว่างเปล่า เป็นพื้นที่ที่หญ้าขึ้นหนาทึบนะครับ แล้วก็ เจ้าของที่ดินต้องการที่จะ clearing นะครับพื้นที่โดยใช้แมคโคร PC 35 นะครับหรือว่า PC 30 นะครับคูโบต้ามาดำเนินการในการขุดหลุมฝังกลบ clearing พื้นที่ปรับหน้าดินนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 นะครับ พื้นที่ 250 ตารางวานะครับ ท่านเจ้าของก็อยากจะพัฒนาพื้นที่ตรงนี้นะครับ ให้เป็นพื้นที่เพื่อการเกษตรนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจาก ที่ clearing เสร็จก็จะเป็นการล้อมรั้วนะครับ ซึ่งจะล้อมรั้วนะครับ ฝั่งที่ติดกับทุ่งนานะครับ ฝั่งที่ติดกับทุ่งนาแล้วก็ ล้อมไปถึงทางเข้านะครับ ที่ติดถนนราษฎรอุทิศนะครับ ปากซอยถนนราษฎรอุทิศ 26 นะครับ ท่านใดสนใจนะครับที่มีพื้นที่ว่างเปล่าอยากจะพัฒนานะครับ ให้เป็นพื้นที่เพื่อการพาณิชย์ที่อยู่อาศัยหรือว่าเพื่อการเกษตรนะครับ ก็ติดต่อทีมงานของเรามาได้นะครับ ที่เบอร์ 0967328881 ครับ